สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเจมส์นะครับยศกรสังธีรทิติครับผมตอนนี้ทำร้านปัจฉิมลิขิตอยู่นะครับผม
ทำไมถึงชื่อนี้ปัจฉิมลิขิต
ปัจฉิมลิขิตมันมาจากคำว่าปลอใช่ไหมครับเป็นท้ายข้อความของจดหมายจริงๆแล้วเจมส์เป็นคนชอบเดิน trail ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปเวลาไปเดิน trail ครับเดินอยู่บนยอดดอยอะไรเงี้ยแล้วแบบมันมีความสวยแล้วก็กาแฟบนดอยอ่ะพอบรรยากาศมันดีมันรู้สึกว่ามันอร่อยก็เลยอยากจะเอาความอร่อยอะครับลงมาฝากผ่านกาแฟให้กับลูกค้า
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนย่านอะไรบอกผู้ชมหน่อย
ร้านนี้นะครับอยู่ตรงถนนเฟื่องนครนะครับอยู่ใกล้วัดราชบพิตรถ้าเข้ามาทางด้านหน้าร้านนะครับจะอยู่ตรงเลียบคลองหลอดราชบพิตรเลย
เมนูไหนขายดีสุดหรือเป็น signature ของร้านครับคุณเจมส์
ที่ขายดีตอนนี้จะมีเป็นลิ้นจี่เลมอนอัญชันครับผมที่ขายดีแล้วก็เป็นตัวอเมริกาโน่เสาวรสครับผมที่ขายดีกำลังมาเพราะว่าสดชื่นมีความเปรี้ยวมีความเข้มของกาแฟอะไรเงี้ย
จำได้ไหมว่าซื้อเครื่องรุ่นอะไรกับ NLCOFFEE
เครื่องเม็กซี่ใช่
ใช้ดีไหม
ใช้ดีนะใช้ดีมากถ้าเทียบจริงคือเกินราคาดีกว่าคือตอนแรกก็ไปดูมาหลายรุ่นมากเอ๊ะแบบรุ่นนี้เท่านี้แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่ไม่แพงแล้วก็สกัดออกมาได้โอเคอะแบบลูกค้าชมเยอะมากครับ
เคยงอแงใส่ไหม
รุ่นนี้เหรอยังไม่เคยงองแงนะนี่ก็รับรอยแก้วได้นะสบายสบายเลยอะไม่งองแงไม่อะไรเลย
อ๋อ แล้วรู้จัก NLCOFFEE ได้ยังไง
จริงๆแล้วอ่ะไม่รู้จักนะครับจริงๆคือไม่รู้จักเลยใช่ก็ศึกษามาหลายร้านระหว่างช่วงจะเปิดร้านก็มาดูหลายที่มากอะไรเงี้ยจน วันหนึ่งได้เข้าไปซื้อไซรัปคือตลกตรงที่ว่า เอ็น แอล อยู่ตรงหน้าบ้านแล้วเราก็โอเคก็ไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูเครื่องเนาะก็เลยโอเคไปซื้อไซรัปแล้วเหมือนแบบเหมือนพนักงานให้คำแนะนำดีมากนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าของครบมากทุกอย่างเลยเหมือนกับว่าแนะนำเครื่องนี้แล้วเป็นเครื่องที่ตอบโจทย์เราซึ่งเราก็กลับไปศึกษาดูก่อนโอเคแล้วพอเราได้มาก็โอเคเลยได้รู้จักมาดูว่าอ๋อ เอ็น แอล นี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แล้วประทับใจอะไรกับ NLCOFFEE มากที่สุด
ประทับใจอะไรเหรอครับเออ เอ็น แอล เนี่ยให้มากกว่าแบบเป็นศูนย์บริการนะครับเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนอะไรเวลาแบบมีแบบอะไรปัญหาติดขัดอะไรอย่างเงี้ยเขาวิ่งเข้ามาแบบช่วยดูช่วยอะไรเงี้ยตอนวันที่ติดตั้งเครื่องครับมากันแทบทั้งบริษัทเลย <laughs> มาช่วยดูแลแบบตรงไหนควรทำอะไรอย่างเงี้ยให้คำปรึกษาสำหรับคนที่อยากเปิดร้านกาแฟใหม่ได้เลย
ฝากร้านหน่อยครับ
ครับผมเอ่อร้านปัจฉิมลิขิตนะครับผมอยู่ตรงแยกสีกักพญาศรีถนนเฟื่องนครนะครับใกล้ๆกับวัดราชบพิตรตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับผมก็ถ้ามาทาง เอ็ม อาร์ ที ครับลง เอ็ม อาร์ ที สามยอดเลี้ยวขวามาประมาณห้าร้อยเมตรครับผมเปิดแปดโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับเปิดทุกวันเลยตอนนี้ครับผมฝากร้านด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว NLCOFFEE
ครับผมขอบคุณครับ
วันขอบคุณครับ